Start engine รถซื้อแกงตรงไหน ตรงนั้นไง ตรงนั้นไง กดสวิตช์ open on ปึ้ง นี่เต็มตัวรถซื้อแกง
4 2 1 go.
อีซูซุ 4x4 ไหนที่บังคับอยู่ไหน ว้าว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  แรงมาก
กา
พี่ขับถอยกลับมาถอยกลับมา เฮ้ยอย่าโอ้ยชนลูกบอลแล้ว กลับรถกลับรถกลับรถ โอ้กลับรถมากลับรถมามาเร็วมาเร็วมาเร็วมาแล้วอ๋ออย่าชนสิ อย่าชนสินายมานี่เร็วมานี่เร็ว come on Come on ไหนเดี๋ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดี๋ยวซ้ายเลี้ยวขวา โอ้มาถึงตรงป๊าป๊าเลย
หันดูสิกัน
เท่ไหมดูใกล้ๆสิมันยี่ห้ออะไรลูก
เท่ อีซูซุดูสิดูข้างหน้าสิ
ไหนโอ้ข้างหน้าคืออีซูซูเหรอ
นี่ ดูสิ
โอ้ดูสิใช่ใช่ใช่เขามีสีอะไรบ้างรถมีสีอะไรบ้างเนี่ย
ส่ง
สีส้มเหรอสีส้มอยู่ตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
แล้วสีไหนอีกสีอะไรอีก
ดัง
สีดำอยู่ที่ข้างหน้าเรียกว่าอะไร กระโปรง แล้วมีกระบะด้วยด้านหลังมีไฟใช่ไหมมีไฟ ไฟท้ายไฟเบรก
ถ้ามีไปสุอยู่
ใช่ พี่เตี้ยลองกดสวิตช์ที่ลูกลองกดสวิตช์ที่มันวิ่งเร็วแค่ไหน โอ้ กดตรงไหนกดตรงไหน รีโมทคอนโทรลแล้วเลี้ยวล่ะเวลาเลี้ยวล่ะเวลาเลี้ยวล่ะ ฟิวโอ้ เก่งมากอ้าวไป let's go สุดยอดโอ้ชนป๊าป๊าแล้วชนป๊าป๊าแล้วตึง ชนป๊าป๊าแล้วไป go ชนพอเลย ถอยมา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 ว้าวอุ้ยชนถัง ชนรางของเล่นแล้ว ออกไปแล้วถอยมาถอยมาชนรถปูน อ้าวติดลมซะแล้วติดลมซะแล้วทำไง โอ้ชนรถปูนเลย โอ้ สุดยอด เท่มาก โก้ ติดแล้วลูกถอย เดินหน้า โอ้ ว้าว เดินหน้าว้าวเอาชนถัง ดันกล่องได้ไหม